เอาสวัสดีครับไอ้หลอย
สวัสดีครับ
กล้องมาแล้ว ตากล้องไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ครับวันนี้มา รีวิวรุ่นไหนเนี่ย Rhino อันนี้มันขาดมันเคยรีวิวไปแล้วรอบเนี่ยหรอวะเนี่ย ใช่พี่เบล
สักพักแล้ว
ที่ว่าวับไปวับมาเสียงเข้าไมค์อะนะใช่ป่ะอันนี้ป่ะ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออมันหมดไปตั้งนานแล้วนะนี่มันเพิ่งเข้ามาเติมใช่ไหมพี่ฟ้า อ่ะเพิ่งเข้ามาเติมอ่ะได้มากี่ตัว
เยอะไหม
อ๋อได้มา6-7 ตัว
เจ็ดตัวเอง
เป็นโลหะหมดเลยนะตัวนี้Rhino Chiappa Rhino นี่ลำกล้องอยู่นี้
ข้างล่างด้วย
โมถ้าเป็นพวกวินกันมันอยู่ข้างบนนะ นี่ลองอยู่กลาง
อ๋อ
โอเค อ่ะให้หลอยลองยิงเหรอนะ อ่ะให้เราแต่เรารีวิวไปแล้วล่ะแต่ว่า ทบทวนแล้วกันเนาะว่าบางคนแบบนี้ได้มา7ตัว
เปิดข้างนะ
ใช่ไหมครับ7ตัวใช่ไหมครับ
นะครับ
ครับครับครับ
เปิดข้าง แล้วก็คลายออกก่อน
พูดให้ใครฟัง
นี่นะ
ไม่พลังหมดหรือว่าไง
จะได้สอนลูกค้าไปด้วย
โอเค มึงไม่เคยยิงเลยนะตัวเนี้ยมึงเพราะว่าตัว่นี้ตอนที่พี่ต้อมรีวิวยังไม่มาเว้ย
ใช ยังไม่เคยลองยิงเลยตัวนี้
ยังไม่เคยอ่ะเมื่อกี้เหนียวไก่ครับท่านผู้ชมเหนียวอยู่นั่นไอสัตว์เหนียวไม่ลั่นนาทีไก่มันลึก
อ่า
เนี่ย
อย่านิ้วเข้ากงไก่ลูกค้าคอมเมนต์มาได้ฮะ
และ เอาโม่ออกยังไงล่ะเนี่ย
อ้าว
เอาหม้อไงเอา
หายแล้ว
10 บาท อ่ะกดตัวนี้ถูกแล้วกดลงแล้วก็ผลักออกมา โอ
โอ
โอ้โห้
้
ย
ใส่ลูกปอกละหนึ่ง
ขายปืน
ใช้ปอกวินกันได้นะตัวนี้
ไม่รู้เรื่อง อ่าโอเค
ใช้ปอกวินกันได้มีขายชุดละเท่าไหร่
อ้าว ตัวละ300 ครับ
พร้อมรีโหลดนะครับ อยากรู้ความเร็วอ่ะจำไม่ได้แล้ว
มันน่าจะมานานแล้วเนาะพี่เนาะ
มาแล้ว
มันแต่ว่า
นานแล้วก็หมดไปหมดแบบหมดเลยอ่ะเอาจริงนี่ที่รีวิวก็คือว่า ให้ลูกค้ารู้แหละว่าของมีอยู่7กระบอกนะใครตามหาหรือว่าหาไม่ได้ก็มาเอา Chiappa Rhino นะครับ โอเค
อ้าวโอเค
อยากรู้ความแรงอ่ะ เฮ้ย
วายใช่เปล่า
600เลยอ่ะอีกที
ไม่ใช่ละ
อีกที
ไม่ลั่นไม่ลั่น
400
ชัดเจน
โอ้โห
400 ฟุตต่อวินะครับ
ชัดเจน มันต้องเท่านี้แหละ
ไกลมันลึกนิดนึงใช่ไหมหรอย
ใช่ครับ
มันต้องลากมาให้สุดเลยโอ้ย เย้ ควันออกปากเลยอ่ะ
โอเคหมดแล้ว
โอเค เมื่อกี้น่าจะดูดบุหรี่แหละแอร์ควันออกปากเลย โอเคราคาสุทธิ
ตัวนี้
อยู่เท่าไหร่นะพี่ฟ้า 5,200 ป่ะ Chiappa Rhino อยู่ 5,200 นะมีอยู่7กระบอกพี่หลอย
ครับผม
ใครสนใจรีบมาเอากล่องแม่งโคตรเท่อะ
Marking
แต่ข้างในจะมี
marking มันเป็น
marking มันอยู่ตรงนี้เลย อยู่ป่ะ
อยู่
มีแต่สีเงินเท่านั้นใช่ไหมครับสีดำไม่มีนะ โอเคมีแต่สีเงิน7กระบอก
อีกฝั่งไม่มี marking
พี่ฟ้าไปขโมยจากไหนมาไม่รู้
ไม่มีโอเคตอนนี้เอา
โอเคนะครับก็ใครสนใจครับ มาที่ร้านฟ้าบีบีกันได้เลย
ครับผม
อยู่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับชั้น2ครับผมช่องทางก็มี LINE Facebook แล้วก็ Shopee Lazada อันนี้ลงยัง Shopee Lazada ลงยัง
ให้
ลงอะไรใช่ป่ะลงแล้วนะโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยบางทีที่ขึ้นให้เป็นตัวหนังสือเพราะว่าอะไรป่ะจะได้แคปได้ไงบางทีลืมอะไรเงี้ยนะพูดเป็นคำพูดมันลืมได้อะไรได้นะครับก็มีเบอร์โทรผมก็ 0886569209 นะครับเนี่ยโทรมาได้เลยแค่พูดถึงก็โทรมาแล้วโอเค Rhino จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
โอเค ผ่านไป
โอเคไป พอแล้วพี่ เอาตอนนี้ก่อน